ครับผ่านไปประมาณสิบนาสิบกว่านาทีครับเห็นคราบไหมครับ เหมือนที่เราแช่เท้าไหมครับคนที่เคยแช่ ผมเคยแช่แล้วเหมือนเลย ตกใจมากเลยครับว่ามีสารพิษอยู่ในตัวเราตายแล้วตายแล้วครับเราจะต้องเป็นมะเร็งมะเร็งแน่เลย นี่แหละครับ เห็นไหมครับเป็นคราบเหมือนเลยครับเหมือนเลยครับเหมือนเดียบเลยครับ ใช่เลยครับ นะครับถ้าไม่คิดจะทำมาหากินนะครับไม่เจอแน่นอนเรื่องอย่างนี้ครับ เป็นเพราะผมอยากจะทำขายครับผมเลยเจอครับเมื่อเจอแล้วก็ทำขายไม่ได้ หลอกลูกค้าไม่ได้ครับเนี่ย วันหนึ่งวันดีคืนดีเขารู้มาเขาอืม สาปแช่งผมแน่ๆเลย คุณเพื่อนนะครับคุณเพื่อน หมื่นแปดพัน อย่าเสียดายครับอย่าเสียดาย มาซื้อเครื่องที่ผมนี่ครับสิบแปดเครื่อง ครับคุ้มกว่าเยอะแต่รับรองครับมันไม่ได้ผลคนที่ได้ผลเนี่ยอาจจะเป็นทางจิตใจ ที่บอกว่าได้ผลอย่างนั้นนะครับคิดว่าน่าจะเป็นทางจิตใจแต่ทางทฤษฎีไปนี่นะเป็นไปไม่ได้แล้วครับ ทำให้เห็นกันจะๆครับ ครับเปลี่ยนใจนะครับอย่าจองอย่าซื้อนะครับ ลาไปก่อนสวัสดี